สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะ คลิปที่แล้วผมได้พาชมรถหน้าร้านนะครับ ของร้านจ่าจึ๊บุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาชมในส่วนของกลางๆร้านนะครับ ไปจนถึงหลังร้านนะ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ส่วนหลังจากหน้าร้านก็จะเป็นนี่ครับซุ้มเครื่องนะ เครื่องรถเกี่ยวคูโบต้าครับ มีทุกรุ่นนะ ตั้งแต่ DC 60 ไปจนถึง 105 เลยครับ อะไรนะเนี่ยอะไรพวกเครื่องนะครับ เครื่องก็จะมาทำอยู่ตรงนี้ครับ ประกอบเครื่อง แยกเครื่อง แยกอะไรก็ตรงนี้นะ แล้วก็จะมีอีกห้องหนึ่งก็จะเป็น พวกตัวเดินนะครับ เฟืองนะครับ พวกนี้เพลานะเพลาตัวเดินก็จะทำอยู่ในห้องนี้ครับ คู่กันกับห้องเครื่องนะโซนนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ เครื่องก็เข้ามาเยอะเลยครับ อะไรยังมีเหมือนเดิมครับตรงนี้ มีทุกชิ้นไม่ต้องรอ ราคาถูกกว่าที่อื่นแน่นอนครับ มาแยกได้เลยนะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ ชิ้นส่วนของฝาตู้นวดครับ ฝากระโปรง นี่ครับ แล้วก็ราวพานะ หรือว่าโลกดาวครับ ออเกอร์ก็มีครับ ก็มาเลือกดูได้นะครับ อันนี้เพลาลูกนวด นี่ครับลูกนวด ฝั่งนี้ก็จะเป็นแท็กยางมือสองนะ ขายตามสภาพครับ เหลือไม่ค่อยเยอะแล้ว ช่วงหน้าเกี่ยวผมไม่ได้มาครับ ผมมัวแต่ติดดูแลรถเจ้าของ ก็อันนี้เรามาอัปเดตช่วงหลังหน้าเกี่ยวนะครับ รถเข้าใหม่เยอะมากนะ เนี่ยพี่จาแบบซื้อเข้าช่วงเกี่ยวเยอะมากนะ เอามาแยกอะไรครับซุ้มนี้ก็จะเป็นโกดังที่สองนะ เอาเป็นอะไรนะครับ เป็นที่เก็บอะไรนะ มีทั้งใหม่ทั้งเก่า แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นประกอบนะครับ ที่เป็นโรงประกอบนะ ประกอบเป็นคันขายนะครับ บิวเสร็จก็จะไปจอดหน้าร้านนะครับ คันไหนมาแบบสภาพเต็มสวยๆก็จะบิวนิดนึงนะครับ แล้วก็เอาไปขายอยู่หน้าร้าน อันนี้ใส่คันไหนพี่ คันไหน
70
อ๋อ นี่นะ นี่ครับ มันเป็นอุ้มหรือว่ามันไม่ใช่อุ้มคันนี้
ไม่ใช่อุ้มครับ
ไม่ใช่อุ้มแล้วก็
แรง
ติดตั้ง คันนี้ครับกำลังจะติดอุ้มนะ DC 70ภายในครับโอ้เครื่องหายหลายลูกนะ มารอบก่อนเต็มเลยครับ รอบนี้ดูครับโล่งเลยนะ หายไปน่าจะเกินครึ่งอยู่ครับ เครื่องขายออกหลายลูกเลยครับ ยังอยู่นะยังมีอยู่ครับ อยู่หลายโลกอยู่ พี่จ่าบอกว่าเอาไปใส่รถไถก็ได้นะ ใส่แปลงใส่รถไถนะครับ แท็กยางของใหม่ครับ แท็กยางก็หายไปเยอะนะ รอบก่อนนี่เต็มเลยครับตรงนี้ แท็กยางของใหม่ครับตัวนี้แต่ว่ามันจะเป็นตัวหน้าแคบนะ เนี่ยหน้ามันแคบครับ หน้าแคบนะ ก็ขายไม่แพงครับ ตัวนี้มันเป็นหน้าแคบ ราคาเบาๆครับ แถวนี้จะเป็นอะไรใหม่นะครับของใหม่เลย เนี่ย นู่นครับนี่ของใหม่ หม้อน้ำหม้อออยนะครับมีทั้งของเก่าของใหม่ ก็ต้องมาเลือกเอานะ อันนี้เกียร์ฝาก10 ล้อ 6 ล้อครับ ขายไม่แพงครับ ต้องมาเลือกดูครับ ปั๊ม อันนี้ชุดอุ้มครับมีหลายลูกครับ ใครต้องการชุดอุ้มไปติดตั้งนะ นี่ครับแท็กหน้าแคบนะใส่ไปมันจะเป็นประมาณนี้ครับ เนี่ย มันจะดูแคบๆนะ ถ้านาดินแห้งก็สบายๆครับ แต่นาลมก็อาจจะเสี่ยงหน่อย หน้าสัมผัสมันน้อยครับ ก็ดูโฟกลิฟต์ครับ สีสันสวยงาม คิตตี้ พี่เอาไปไหน สต็อกไว้เหรอ อ๋อ พอจะเช็คเสร็จแล้วก็เอามาสต็อกไว้ครับเพราะว่าเครื่องขายออกหลายโลกเลย มาดูอะไรต่อครับข้างในโรงนี้ ยังเยอะเหมือนเดิมนะ ก็ดูบางตาขึ้นเยอะเลยครับเนี่ยแถวนี้แต่ก่อนก็ของเต็มนะ กรองหม้อน้ำหม้อออย มีทั้งของเก่าของใหม่ ถังน้ำมันไฮดรอลิก เยอะเลยครับ พัดลม ฝาพัดลม นี่ครับตัวเดิน ตรงนี้ก็มีนะ ราวหนวดกุ้ง ตะแกรงตู้นวดครับ อันนี้ตะแกรงโยก ตะแกรงร่อนข้าว มีหลายโลก นู่นครับถังน้ำมัน ชุดเกลียวชุดท่อครับมีนะ เนี่ยเพลา ชุดใบมีด นี่ครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นกระบอก บอกเล็กกระบอกใหญ่ บอกยกคอแล้วก็เพลาปั่นตู้ อันนี้สปริงอะไร ลูกกรอก สาย พัดลมครับ พัดลมเป่าเข้ารีบ ดูเอานะครับ อันนี้อะไร มีหลายตัวนะ นี่ครับชุดท่อ สกรูหนึ่งสกรูสอง สายพาน สายพานยังอยู่เหมือนเดิมเลยครับไม่มีใครมา แตะต้องเลย ตอนนั้นเรามาหาไปใช้ได้เส้นเดียว มันส่วนมากจะเป็น ร่องเล็กนะครับร่อง A หรือเปล่า ร่อง B ไม่ค่อยมีนะ นี่ครับเกลียวหมดเลยนะพวกนี้เกลียวของใหม่ วันนี้เป็นอะไรแตก ใหม่ๆเลย ดูสเตอร์ครับ สเตอร์ใหม่ๆเลยแต่ว่าทำไมตรงนี้มันแตก เนี่ย นี่ครับเกลียว สายพานครับ เหลือเยอะเหมือนเดิม เนี่ยฝั่งนี้ก็มี เกลียวออกเกอร์ครับ เยอะมาก ท่อสกรูครับ ของใหม่นะ ดูครับออกเกอร์เยอะมากครับ อันนี้โรงสองนะครับ ฝั่งนี้ก็รื้อเหมือนกันครับรื้ออะไร ตัวไหนไม่ผ่านก็นี่ครับตัดเลย ชำเละเป็นเศษเหล็กเลยครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวในส่วนข้างหลังก็จะพาชมในคลิปต่อไปนะครับ ใครที่ชมคลิปแล้วนะครับสนใจอะไรชิ้นไหนก็สามารถติดต่อสอบถามมาตามเบอร์นี้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะมาดูด้วยตัวเองก็ ที่อยู่ร้านตามนี้เลยครับติดถนนบุรีรัมย์นางรองกม.ที่15ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูรถเกี่ยวอีกคันหนึ่ง รถเกี่ยวสัก รถเกี่ยวสักพัฒนา คันนี้ที่เรานำเสนอไปจาก รอบที่แล้วนะครับหลายรอบแล้วก็ ตัวที่จอดอยู่หน้าร้านนะ ตอนนี้เขาเอามาทำสีใหม่แล้วครับ ก็ยังอยู่นะคันนี้ ราคาจำไม่ได้แล้วครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะ SS 50 สักพัฒนาครับ ไปลุยงานมาหรือเปล่าเนี่ย มีข้าวติดอยู่ครับ น่าจะไปลุยงานมาแล้วครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ